สวัสดีครับพบกับช่องมิตรหากินอินดี้ครับ นี่ครับมาเบิ่งปลาสาปลาสูบครับสูบปลาสาครับ นี่ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ครับ ได้ก็ได้อยู่ครับ ตัวครับร้อยอองลองอยู่
ตัวเดียวเหรอ
นั่นครับนี่ตัวหนึ่งนะนะครับตัวใหญ่อยู่ครับ
เดียวก็น้ำใกล้จะหมดแล้วเห็นไหมล่ะ
นั่นครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
กลับแล้ว
นนปลาซิวอยู่มันกวางกันอยู่ด้านหน้าพุ่นเพ่นผุนผุนด้านหน้าหลายอีหลี สอนเอาง่ายๆเลยด้านบนพุ่นนะ นั่นละพะเนี่ยพะเนี่ยเริ่มมาทางตัวแล้วตัวใหญ่อ่ะ อ่า ตัวตัว ตัวนั่นตัว นั่นน่ะตรงดาบพะเนี่ยเริ่มพอดี เออนั่นละลงไปหาตีนตัวละนั่นละนั่นละ บอปะคอ ขึ้นไปอีกปะคอ บอ ยับลงมานี่เออมาถึงอีกละเออ
บ่ายสาม ชั่วโมงนึง ไม่อีกชั่วโมงนึง
ทิศ ทิศตั้ง ขั้นแล้วดับ
ไม่ได้ได้
ใส่ฝาใส่ฝา
ยังไง
เอาเอา
โตขวดน้ำครับพี่นั่นใต้ไม้นั่น
รีบโยนเนี่ย ตัวใหญ่เลยโยนไหม
ไปไปทำแล้วเนี่ย
ในบ้านเนี่ย
ตัวบ่ได้จักตัวเลย
ยังเลย ถ้าใครอยู่ในคน คือคนขี่รถล่ะ
เฮ้ยลง มองนี้มันไหลบ่
หยุดไง
โอ้ ยังละมัน
แล้วหรอนะ
เอาหนาจะได้ควรลุงเลย สลิกูจาเราแบบ
อ่ะ จับให้เต่าตัวนั้นอีกแล้วยูริ เต่าตัวเดิมไง
แล้วเครื่องครับ
นี่เราจับมาแล้วอ่ะ
หอปลาตองก็มีอยู่ตัวนี้
นี่อยู่
อ่า
แต่มันเสียบมากันละดิ บ่สุด เออเออให้น้ำมาซะก่อนจังเล็ก
เบาเบา
แล้วก็เบาไว้ซะก่อนให้น้ำไหลลงไปซะก่อน
เต็มน้ำเต็มนี่หัวกะโหลกเครื่องเร่ง
ได้แล้วได้แล้ว
ก่อนลงก่อนก่อนลง
อย่าเป่าให้มันเต็มให้มันเต็มหันก่อน
มันที่น้องว่าจะมา
ไปไปเริ่มไปทุบตา
เห็นปะ อ้าวเต่าตัวนั้นอยู่ไหน แม่นจ้าพึ่งเอาลงไปว่าหันนั่นล่ะ จับจับไปยูริเลยจ้ะ
ปวด
เออพ่อบ้าน
นั่นจับเอาปลาตองเนี่ยมันพังงาบพังงาบแล้วมันจะตายล่ะ
มันหมดแล้ว
มันสายรถตู้สิก้อยแล้ว
อ๋อ
เอา
จะก้อยปลาตอง
แล้วเหรอหมดแล้วครับ หมดเลยเหรอ
กินน้ำอยู่อ่ะ
บอก
ฮะ
ฮะ
กินก้อยปลากันเนอะ
พี่ยุทธจับเลย
เอ๊ะ ไปหาของกระป๋อมกันเดี๋ยวแวะมา
ยังไม่หมดเลยใกล้จะหมดแล้วยังไม่ตัด
เออพอดีแล้วก็ปล่อย กระป๋อมมันก้อยก็งั้น
เออ
เห็นไหม
งานได้บ่ลูกไผ่
เออ
ผมมองนี่เยอะแยะเงี้ยนะรุ่น ลุงหน่อยเพชร
นะ
ผมมองเงี้ยนะรุ่นเยอะแยะ
เออ นั่นแหละเดี๋ยวจะแวะไปเอาหันละ โอ้มือบังกล้อง
ฮะ เออ อย่าเป้าอย่าเป้าอย่าเป้า ร้อน
เดี๋ยวได้
จ่อไว้ซะก่อน
เงาเป็นสวง
ให้มันไหลลงไปเต็มซะก่อนนั่น
หอมนั่งลงนะ
ก่อนลงก่อนดับก่อน ก่อนเครื่องดับก่อน ดับเครื่อง เนี่ยบอกให้ดับเครื่องแห้งเลยบัด ว่าจังไงแล้วเนาะ ไปดึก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 
พูดอย่างเดียว
เอาเก็บนะ ไปแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปละ
โอ้
แต่ค่อยเศร้าค่อยเศร้า
ตัวนั้นตัวใหญ่
จับตายเลยจับเป็น
โชว์หน่อยโชว์หน่อยตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้นั่นเกียรติตมจะได้กูว่าแล้วเอามาอีกแล้วคุณ บักบักตู้ว่าได้กิน
ตัวใหญ่มีเยอะอยู่
มันหลาย
ตัวใหญ่มีเยอะอยู่ ถ่ายอยู่
ๆนี่
โอ้
โอ้ ถ่ายรูปบ้านนี่
เอาไว้เด้อ
ถ่ายอยู่โอเค ถ่ายอยู่ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
ถามซะว่าว่าจับตาย ตายวันนี้ก็จะได้ขึ้น สมไล่หลายเด้
ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่เป็นหยัง
พ่อบอก
โอเค อ่ะ โอเค
แม่เด้อแม่จะเอาถังตักน้ำใส่ปลา
เข้าไปเบิ่งใน YouTube เอา
ผมมีน้องอยู่ถูกแต่โทษครับ
เข้าไปเบิ่งในอันคลิปเลี้ยวเอา
เจ้าของร้านเจ้าแล้วข่อย
เออสามช่องทาง สี่ช่องทาง
ไม่ ไม่เท่อะ
ชมในเพจน้ำ
เท่ไหมล่ะ
ติดตามได้หลายช่องทาง
บอลนี่เด้อตู่ใหญ่เด้
นี่เดี๋ยวความอาหารตักหลังมือ
ขอบคุณครับ กับการรับชมขอบคุณมากมายครับ ติดตามคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ